มีต้นไม้ป่าเยอะนะครับ ยังมีว่านนะว่านป่านะครับซึ่งในป่าเนี่ยเป็นว่านอะไรสักอย่างนึง นะฮะ เป็น ต้นว่านครับ ขึ้นอยู่ในป่า โอ้พันไม้เก่าๆเยอะครับ ที่เราไม่รู้จักก็มี นี่จุดพระแดง โอ้โหนี่ก็มีน้ำ มีน้ำไหลฮะ เหนื่อยได้ใจเลย ทุกคน ทางมันชันมาก เนี่ยเดี๋ยวดูน้ำนะ น้ำก็มาตามเนี่ยฮะ นี่ก็เป็นทาง ลำธารเล็กๆนี่ฮะ ที่มันจุดรวมน้ำ น้ำก็จะไป ไหลเล็กๆเนี่ยครับ นะฮะ เดี๋ยวก็จะไปรวม ไปรวมกันตรงนี้เดี๋ยว อ๋อ ไปตามทางคนเดินเลยนะฮะ นี่ฮะไปเลี้ยวลงนี่ล่ะ นี่ครับ ก็คือ น้ำก็ เลี้ยวลงไปที่ เขา เป็นที่ให้ให้น้ำขังอยู่แล้วก็ล้นก็จะไหลลงเป็น เอ่อเหมือน เหมือนฝายอะ ไปเดี๋ยวเรา แค่นี้ก่อน เพราะว่า ทีมงานเรายังรออยู่ข้างล่างฮะ ก็มีเส้นทางของน้ำเดิน นี่ก็ซึมมาตามนี้นะฮะ เนี่ยออกมาจาก ตามพื้นเนี่ยครับ ฝนที่ตกตกอยู่ก็คงจะ ทำอยู่ในนี้ นี่พวก สมุนไพรอะไรต่ออะไรเยอะนะ เต็มแล้ว ดอกเล็กๆ เยอะแยะเลยครับ นี่ก็เป็น เส้นทางหนึ่ง เรามารอ เรามา ถึงแล้วถึงแล้ว